อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทยนะ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะ ต้นเนี้ย เมื่อก่อนเขาเป็นราดำนะ ราดำ นี่อันนี้เศษยางนะมันไม่ได้แซะออกครับ ราดำกิน แบบนี้เลย กินแบบนี้เลยครับ แบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าราดำนะ ทีนี้ ผมมันเสนอให้บอกเขาว่าให้ใช้ น้ำหมัก EM สูตรผสมเหล้านะมาพ่น ครั้งเดียวนะนี่ แต่พ่นแบบเข้มข้นนะ ราหลุดเลยหายเลยนะ ทีนี้ถามว่าทำไมต้นติดกัน ทำไมต้นนี้มันไม่หาย มันไม่พ่น เข้าใจไหมเพราะนี่อยากจะบอกเจ้าของสวนยางว่า เวลาลูกน้องพ่นน้ำหมัก EM นะ ท่านต้องกำกับดูแลเขานะ เพราะว่ายางนี้ต้นยางไม่ใช่ของพ่อไม่ใช่ของพ่อของแม่เขานะเป็นของเรานะเพราะนั้นถ้าเป็นของเขาเขาทำดีครับถ้าพ่นหายหมดแหละ หายหมดนี่ขนาดว่าแม่งยังออกเป็นคู่เลยเนี่ย นี่หายหมดครับจำไว้นะราดำราสีชมพูราไฟทอปธอร่าเปลือกเน่ารากเน่าน้ำยางไหลเนี่ย น้ำหมัก EM สูตรผสมเหล้าพ่นหายหมดครับ หายหมดไม่เชื่อโทรมานะ 0872177176 ครูเสเอ็มบุญเสนาสวัสดีครับ